ในส่วนของวัตถุดิบนั้นเรามีแค่มันฝรั่งไข่ขาวแล้วก็แป้งข้าวโพดแค่นี้เองทำกันเลยโดยการหั่นมันฝรั่งให้เป็นแว่นบางๆหลังจากนั้นเราก็ทาแป้งข้าวโพดอีกฝั่งเราจะทาไข่ขาวนะครับใดๆแล้วอย่าไปสนใจในการหั่นบางหั่นหนาของเราความมือเอยมือสั่นหั่นเลยเป็นแบบนี้จากนั้นเราก็นำมาประกบทั้งสองข้างนะพยายามทำน้องทั้งสองฝั่งให้รักกันเข้าไว้ภาวนาให้พลังจิตพลังใจอย่าแตกแยกกันเวลาทอดนะ จากนั้นเราก็นำน้องมาหั่นให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยแล้วไอ้ส่วนที่เหลือล่ะจะทิ้งก็เสียดายข้าวยากหมากแพงงั้นก็เก็บน้องในอ้อมอกอ้อมใจก่อนแล้วกัน ก็หั่นน้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะมีสี่เหลี่ยมบ้างมีสามเหลี่ยมบ้างอะไรบ้างก็ปะปนกันไปศิลปะดี ก็เป็นการหั่นเสร็จน่ารักกุบเก๋ยังไงล่ะเตรียมไปทอดกันเลยตั้งกระทะใส่น้ำมันจากนั้นไฟอ่อนๆเราก็ลงน้องลงไปเลยครับในใจก็เอ้ยภาวนาจิตภาวนาใจให้น้องกรอบฟูเหมือนของเขานะ เราต้องกลับน้องบ่อยๆนะไม่งั้นน้องจะไหม้ด้านหนึ่งนะครับคิดในใจฟูฟูฟูขึ้นมา เอาสีเหลืองเริ่มสวยแล้วเอาสวยหรือไม่เนี่ยเอาดีๆมีเส้นบางๆนะ ตอนนี้ใจพี่ยังไม่มาน้องยังไม่ฟูเท่าไหร่แต่ก็คิดว่ายังไงก็ต้องฟูแหละ <laughs> น้องเริ่มบอกว่าน้องไม่ไหวแล้วรีบเอาขึ้นด่วนนะกรอบไหมกรอบแหละ ในส่วนของไอ้เต้าเศษทั้งหลายเราไม่ทิ้งทิ้งไม่ลงของแพงจริงๆเรานำมาทอดเอาแล้วกันนะอันนี้เราจะกินหลังไมค์แล้วกันมันไม่สวยเลย และที่หั่นเต๋าหั่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมที่เอาขึ้นเมื่อกี้นั่นสวยเหรอ ไม่ ส่วนแกเราจะพยายามทอดอย่างดีนะจะไม่ให้เป็นแบบเมื่อกี้สัญญา เมื่อสะเด็ดน้ำมันเราก็มาจัดจานกันนะ <laughs> กรอบไหมเอาดีๆนึกว่าไก่เอยไก่ยอแฮมเอยแฮมใจ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมี
มันนุ่มมากทุกคน มันกรอบตรงไหนก่อน ดูสิ เหนียวด้วย <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชม กดไลค์ กดแชร์ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้ดอทหน่อยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>